มันยังมีลัทธิมิโอที่คอยแช่งผมอยู่อีกเหรอเดนซีเด ไอ้หยา ตายแล้วสิบโลออกผมมาจากอนาคตตอนนี้ refresh ก่อนเถอะกูเปิดไปสามสิบจะสี่สิบแล้วเก้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Naklas ไลฟ์นะครับผมและวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาจัดตัวใหม่นะครับซึ่งเข้ามาใน patch meta นี้เลยนะครับเข้ามาเมื่อวานวันนี้ผมมาเปิดนะครับผมสองตัวละครที่เข้ามานะครับมีน้องคนหนึ่งที่เล่นลูกบอลนะครับผมหรือเรียกได้ว่าลูกเตมาลีตัวนี้ความสามารถของน้องเนี่ยจะดูแบบ unique เลยนะบวก damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเพื่อนๆนะครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามมีฮิวไม่ขึ้นด้วยฝั่งเราก็เช่นกัน <laughs> แล้วเราไม่สามารถ buff ดาบขึ้นไปได้อีกไม่เหมือนสามสิบอัดดาบไปอีกหนึ่งครั้งเป็นกำปั้นขึ้นไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ได้แค่ครั้งเดียวก็คือตัดจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสนามไม่ต้อง buff ไม่มี debuff ลบไม่ได้เอาแบบลั่นๆนะครับผมแล้วก็ความสามารถของท่าไม้ตายของน้องเนี่ยจะตีสองครั้งนะครับผมโอกาสติดเนี่ยหนึ่งร้อยเลยนะบอกอ่าลด res ลงแล้วครั้งที่สองโอกาสติดหกสิบแต่มี res ให้แล้วนะครับถ้าติด res เนี่ยก็ลดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะแข็งเป็นหินนั่นเองเนาะขาดแค่ตัวลบ buff ดีๆก็อาจจะ god ได้เลยต่อมาตัวใหม่ที่จะเป็นไฮไลท์ในวันนี้นะครับสังเกตต้นเลยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า อัพท่าหนึ่งเต็มได้มาอีกบวกสิบห้าเรียกได้ว่าถ้าเป็นตัวอื่นๆที่เข้ามาเนี่ยไม่มีใครต้นเร็วขนาดนี้นะครับน้องแบบว่าเป็นเหมือนเซียนกระบี่ที่มีความเร็วสูงในการโจมตีนะครับผมและ skill เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ unique ไร้การทดแทนเพราะว่าจากที่ผมอ่านแล้วเนี่ยพูดง่ายๆก็คือเป็น debuff อันหนึ่งที่ถ้าติดแล้วเนี่ยจะลด speed และตัวเองจะตีแรงขึ้นตัวนี้ติดได้ทั้งมากมากสุดสิบ stack เอาหาตัวลบตัวดึงแต่แต่จริงๆอ่ะน้องลบเองได้แต่ว่ามีความอ่ามีมีแม่นอยู่ที่แค่สี่สิบห้าแต่ให้ฮิตมาสามฮิตอ่าถ้าติดลบเองได้เนี่ยก็คือว้าวซ่าเลยนะครับเพราะว่าตัวน้องมีเปิดเกาะกับ weakness ด้วยนะครับก็แปะ debuff ไปปะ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 ถ้าติดก็ดีไม่ติดก็ลุ้นลุ้นนะครับผมเออส่วนถ้าฝั่งตรงข้ามบอกว่าการ์ดมาแบบนี้ passive กูเด้งเลยพอ passive เด้งเท่านั้นแหละครับก็ debuff ที่แปะไปทั้งหมดเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นคำสาปที่ผมบอกนะครับกี่ debuff ที่แปะไปก็ตามนั้นนะครับผมก็จะสามารถทำให้น้องเนี่ยเร็วลดความเร็วและตีแรงขึ้นนะครับส่วนการตีธรรมดาเป็นการตีหมู่นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะอ่าน skill แล้วก็เท่ดีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วความแรงกับอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ต้องไปลองใส่ดูนะครับว่าจะโหดขนาดไหนวันนี้ผมก็จะมาเปิดตัวนี้แหละครับผมอ่ะงั้นก็ไปลุยกันเลยครับเอาละครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมได้เตรียมตั๋วทองมาทั้งหมดนะครับแปดสิบเอ็ดใบเอาจริงๆก็คือหนึ่งการันตีอย่างแน่นอนแต่เสียดายเหลือเกินเดือนที่แล้วเนี่ยผมเล่นไม่ได้เยอะนะครับก็อาจจะไม่ได้ตัวการันตีของน้องนินน้องนินมาแล้วก็ไม่ได้ตัวของบัสบี้มาแต่จริงๆผมไม่อยากเล่นแล้วนะแม่งทีมทีมโฮเดนน่ะคือมันเก่าแล้วอะตัวใหม่เลยแล้วกันเออเรียกได้ว่าลั่นๆเลยแล้วกันนะครับน้องนะม่วงการันตีที่สิบสามผมเตรียมมาแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าส่วนทองผมเตรียมมาแปดสิบใบนะครับสำหรับโลแรกก็ไปเลยแบบทีเผลอ คมเหมือนเดิมอะเบื่อจังเลยว่ะความคมนี้มันอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฟยวยเฟย่าสาวๆก็มารับถึงหน้าบ้านละเฟย่า ทู damage ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ดุเดือดมากๆเลยนะครับในช่วงที่ผมเล่นในเดือนสองนะชาติหน้า เออโอโบโลเพอเบอร์สองตัวนะเนี่ยไม่ต้องรีบกด skip นะครับเพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วอืมเฮ้ยมันยังมีสามันยังมีนี่อีกเหรอมันยังมีลัทธิมิโอที่คอยแช่งผมอยู่อีกเหรออันนี้สักหนึ่งใบ โอ้โห ไปครับเบิ้ลเลยอ่ะ ไม่ว่ากันไม่ว่ากันสองตัวละครน้องไวโอลินแปลกๆละ ไปกันต่อ Ladies and gentlemen this is the แสงมืดนะ ศูนย์จุดสองห้า แอบผิดหวังนิดนึงเพราะว่าอาทีมทีมฟาร์มอินเฟอร์เรามีแล้วแล้วก็ยังไม่มีโดกีโดกีก็ยังดีกว่านะครับอย่างน้อยก็มาแล้วมาเป็นแสงมืดด้วยสำหรับพี่ๆนะครับที่อยากจะมาเล่นในวันนี้นะครับผมหรืออยากจะอยากกลับมาเล่นนะครับผมก็อยากจะแจ้งข้อมูลข่าวสารนิดนึงเห็นในแชทเราเนี่ย spoil กันว่านี่ครับผมเดี๋ยวจะมีให้เลือกแสงมืดด้วยอ่ากลัวพี่ๆจะพลาดโอกาสส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยใครดูสดอยู่ก็อยู่ข้างบนเลยนะครับส่วนใครที่ดูในคลิปไฮไลท์ของผมอยู่ใน YouTube เนี่ยก็อยู่ข้างล่างเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดดาวน์โหลดก็สามารถกดดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับพี่ชายไปกันต่อสองตัวแบบตึงๆสมและตัวเดียวอ่ะ ไม่ว่ากันทีมฟาร์มแบบคมๆโอเค ไม่เป็นไร พาแบบซูดุยซูไล่ไปเลยมากันแบบเยอะๆเลยเรียงหน้าเรียงตาเข้ามาเนาะอัพก่อนแล้วกันเพราะเมื่อกี้เราอัพแล้วมันก็ขยับต่อนะครับแปลกๆตัวซ้ำเริ่มเยอะแปลกๆไปครับเด็กๆน้องๆหนูๆไม่มีเสาหลักอะดิพี่เลยต้องมาพยุงไว้อะดิ <laughs> มันไม่มีแบบแตกแตกทองบ้างเลยเหรอวะ โอ้โห นานๆออกตัวหนึ่งเวอร์เกินออกหน่อยครับพี่ ไอ้หยา ตายแล้วถ้าอย่างนี้เท่าทุนนะออกแค่สองตัวเอง อุ๊ยมาสามเลยเนี่ยครับผม เฮ้ยถ้าอย่างนี้เท่าทุนนะเจ็ดสิบเก้าใบอีกสักสองดิ เออ เออเฮีย โอ้โห ซึมเศร้าแป๊บอาการเริ่มไม่ค่อยดีแล้วใครยังไม่ได้กดไลค์หรือเปล่ามันไปติดค้างตรงไหนหรือเปล่าดวงมันไปอั้นตรงไหนหรือเปล่าเฮ้ยน้องอวยพรเว้ยอวยพรเว้ยอย่าไปแช่งกันเว้ย ก็ว่าแล้วเด็กมันแช่งอ่ะดิ ไม่มีแล้วดิโอ้ยตัวแรกเลยแหละ ใครอ่ะซึมเศร้าเลยออกมาอย่างนี้ออกแสงมืดมาให้กูอัพซีดีกว่า โอ้โห แย่ละ ออกตัวเมื่อกี้หมดแรงเลย หมดแรงเลย เผื่อยังไม่รู้โฮดงโฮเดนก็ยังไม่มีเด้อ ซึมเลยวะ ตัวมันไม่ค่อยกากนะครับแต่ไม่ค่อยมีคนใช้อ๋อเอ้ย เอาว่ะแชทการันตีมาแล้วว่าตัวตัวไม่ได้กากนะสี่ตัวร้อยห้าสิบโลผมว่าดูดี ดูดีถือว่าเป็น rate ที่น่าน่าโหลดนะ สี่ตัวขอดูสิเฮ้ย แต่ใช้ไหมอาจจะไม่อาจจะยัง เฮ้ยนิวว่ะ นี่ถือว่าดูดี โอ้โหชัดเลยไม่เป็นไรครับเยโดเดติ้งเขายังใช้เป็น damage กันอยู่อีกบ้าตอนนี้มาดูโชคชะตาแปดสิบเอ็ดกันครับว่านะครับผม จะโดนหมดตัวหรือเปล่า ไอ้ยา โดนดิสทองไปสุดการันตีเลยเหรอ เชียเอ้ยมาแล้ว เอ้ย attack สามสิบเปอร์ทั้ง map ซีหนึ่งครับ ไอ้ยาเฮ้ยจะม่วงอย่างนี้ยังไงบอลกาลาปีนี้ไปก่อนก็ได้สองตัวครับเฮ้ย เฮ้ย สุดทางบอ สิบโลออกผมมาจากอนาคตตอนนี้ refresh ก่อนเถอะกูเปิดไปสามสิบจะสี่สิบแล้ว เอ้าหลุด rate ได้ด้วยอ๋อมาละอันเนี้ยผมได้กินอ้าว อาการมันเป็นยังไง ครับพี่ชาย มันบอกนี่กูจะมาแดกมึงกับตู้นี่เอาไปก่อนหนึ่งตัวอุ้ย สี่สาม เจริญพรญาติโยมที่เข้ามากดไลค์ขอบได้กดไลค์กดแชร์แก้กูด้วยแล้วกันบ้าบอคอละคังคนเรามันการันตีเลยเหรอวะมันต้องการันตีเลยเหรอใครไม่รู้เนี่ยครับคลิปนี้ผมเติมไปประมาณ แปดพัน นะคนเรามันจะต้องการันตีกันเลยเหรอมันจะไม่อารุ่มอร่วยหน่อยเหรอโอบกอดฉันไว้เหรอหลับตาผ่อนคลายให้สมฤดีเหรอเออสองตัวเรื่องเงียบสองตัวเรื่องเงียบ สองตัวเรื่องเงียบไป Ladies and gentlemen ดีดีเดทู ออโรราเปรมนานเกินไปแล้วไอสัตว์ตัวเดียวแล้วมันเฮ้ย โอ้กูตกใจนึกว่ามันหลุดเป็นเฟย่าได้ด้วยหรอวะอ๋อมันตาสัญลักษณ์เดียวกับเฟย่ามาแล้วครับสองตัวนะอันนี้น้องปื้มหนึ่งมาละ โอเคตัวเดียววะ ทอง เวนจริงๆเอาโอเคไปปั้นกันดีกว่าครับเก็บไว้แล้วกันนะโอ้โหเพชรเราแม่งหมดเกลี้ยงเลยเว้ยเพชรซื้อ stamina เราแม่งหมดเกลี้ยงเลยเว้ย